ฮ่าฮ่าฮ่า
กลัวลูกค้ารู้จักหน้า
วันนี้
บอกว่าร้านอยู่แถวไหนก็พอ
อ๋อร้านเขาอยู่ข้างทางรถไฟไปทางไนท์พลาซ่านะ
ค่ะ
ในนครปฐม ให้ดูความสวยงามของต้นไม้ครับ ไม่แพง ต้นละสามสิบห้าบาท อันนี้เขาเรียกว่ากุหลาบหิน
รถใคร อ๋อ
สวยงามนะ กุหลาบหิน นี่นี่อันนี้ก็ออกดอกแล้วไอ้ที่ตูมๆนั้นยังไม่ออกดอก สวยงามมาก มีสีแซด ส้มๆนะครับออกส้มๆสวยสดงดงาม ต้นละสามสิบห้าบาทเองนะครับนี่ กระจุมกระจิ๋มน่ารัก
ตายพอดี หมาลากคนนะเรียกคนลากหมา
นี่นะครับ แม่ค้าร้านนี้บอกว่าเดี๋ยวดังเดี๋ยวคนจำหน้าได้ ไม่ขอออกสื่อ นี่สวยงามมากดอกบานรองรับกันโอ้น่ารักน่ารัก อย่างอันนี้ก็ เดี๋ยวซูมมาดูใกล้ๆนะครับ
พันอะไรวะ
งดงามครับ
ด็อกเหรอตัวใหญ่ๆอะ ขาวแจ๋วอะ
ครับ ที่นี่ในงานอาหารและผลไม้ ของดีจังหวัดนครปฐมเดือนกุมภาพันธ์ห้าแปดครับสวัสดีครับช่อง sithichok เก้าครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ